สวัสดีครับชาวอินเทอร์เน็ตวันนี้อยู่กับผม ซี หนึ่งหนึ่ง และเรากำลังอยู่ในเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ โดยที่คลิปนี้จะเป็นวิดีโอสอนแนะนำผู้เล่นใหม่กันแบบเร็วๆไปเลย อันนี้เป็น ไอ ดี ที่แบบเพิ่งเริ่มใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรมาก่อนเลย อ่าหลังจากที่เราเริ่มต้นเล่นใหม่มาแล้ว เกมเนี่ยก็จะให้เราสุ่มนะครับ หนึ่งครั้ง โดยครั้งนี้จะเป็นการันตีน้องที่มีสามดาวนะครับ สามดาวก็คือแบบ เออก็จะช่วยทีมได้เยอะนะครับ ในตอนแรกเริ่มเนี่ยเราจะได้ตัวพื้นฐานมาแล้วสี่ตัวนะครับ ซึ่งทีมหนึ่งเนี่ยจะใช้ห้าคนก็ยังขาดไปหนึ่งคนพอดี ไป มาครับ ฮาซึเนะ นะครับ ได้น้องฮาซึเนะนะครับ แล้วดูน้องขี้เสาจัดๆ โอเคครับ หลังจากเราได้ฮัตสึเนะมานะครับ เราก็จะมาเริ่มเล่นเกมตั้งแต่ตรงนี้เลยครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ skip ทุกอย่างมา แล้วก็สุ่มกาชาการันตีสามดาวมาแล้วนะครับ ข้อแรกเลยผมก็แนะนำให้คุณใช้ทีมที่คุณมีไปให้ได้ไกลที่สุดก่อนนะครับ เป็นขั้นแรกไปเลยครับ จากตรงนี้ครับหลังจากผ่านด่านที่ หนึ่งขีดหก มานะครับ ผมก็สังเกตได้เห็นว่าน้องเปโกลินเนี่ยตัวแท้งของเราอะพลังลดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเพิ่มเลเวลให้น้องนะครับ โดยการกดที่ตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มให้กับ damage นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมจะทำเหมือนกับว่าเราไม่ได้ฮัตสึเนะมานะครับ ก็จะเพิ่ม damage ให้แคลแทน อ่าครับ แล้วก็ไปต่อเลย เอาล่ะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็เล่นมาให้ถึงจงผ่าน สองขีดสอง นี้ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก skill นะครับ พอปลดล็อก skill เนี่ย character ของเราเนี่ย หรือน้องๆเนี่ยก็จะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ พอผ่านตรงนี้ปุ๊บให้กดไปที่ตัวละครครับ แล้วเราก็อัพ อัปเกรดนะครับ โดยการให้อัพ rank ตรงนี้ก่อนนะครับ คือ skill ของของตัวละครทุกตัวเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ skill นะครับ โดยที่ skill จะเพิ่มขึ้นตาม rank ของอาวุธนะครับ โดยเริ่มแรกจะมีแค่ skill เดียวคือ Union Burst นะครับ ก็อัพ rank อาวุธเลยครับ ปึ๊บ ใส่ให้เต็มไปเลยครับ ทีนี้ก็อัพทุกทุกคนนะครับให้เป็น rank สอง แล้วก็เลเวลสุดเท่าที่เราได้นะครับ ก็เหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ เมื่อ รู้สึกว่าเกมยากขึ้นหรือไม่ผ่านด่านก็กลับมาอัปเกรดตัวละครนะครับ มาต่อตรงนี้เลยนะครับ อาจจะเห็นว่ามีบางตัวที่ของมันได้ไม่ครบนะครับ ไม่สามารถอัพ rank ได้ก็กดค้นหาเลยครับ กดไปที่ชิ้นส่วนที่ขาดไปแล้วกดค้นหาครับ แล้วก็ใช้ตั๋วข้ามไปเลยครับ สักห้าอันก็ได้แน่นอน โอเค หลังจากอัพ rank มาหมดแล้วนะครับ เป็น rank สอง แล้วก็อัพเลเวลจนสุดหมดแล้วครับ หน้าตาทีมของผมก็จะเป็นแบบนี้ สังเกตว่าขอบของ character นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีทองแดงนะครับ ตาม rank นั่นเอง เมื่อมี skill มากขึ้นขอบของขอบของรูปใน character เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ จากสีฟ้าก็กลายเป็นสีทองแดงนะครับ ทีนี้เราก็ไปต่อกันเลย อ่ะครับพอถึงตรงนี้นะครับ พอผ่านด่านที่สองขีดเก้าเนี่ย ผมรู้สึกว่าเริ่มโดนหนักนะครับ ผมก็เลยเข้าไป อัพ skill นะครับ ของตัวละครทุกตัวให้เป็นมากที่สุดนะครับ จากนั้นก็ไปต่อกันเลยครับ เอาละครับมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็เคลียร์ area ที่สองได้โดยที่ไม่ได้ใช้เพชรเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครที่มีมาตั้งแต่แรกห้าตัวนะครับ สามารถเคลียร์มาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็ หลังจากที่ทุกคนฟังถึงตรงนี้ก็พอจะเห็นแนวทางการเล่นแล้วนะครับว่า เออก็เหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปครับ ก็คือลุยด่านไปนะครับ พอติดตรงไหนก็กลับมาอัปเกรดตัวละครนะครับ โดยที่การอัปเกรดตัวละครเนี่ยเลเวลของตัวละครที่เรามีจะสูงกว่าเลเวลของเราไม่ได้นะครับ ในเกมนี้ ซึ่งตอนนี้เลเวลของเราอยู่ที่ สิบห้า เราก็ยังสามารถอัพตัวละครของเราได้อีกหนึ่งเวลนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวละครเริ่มต้นที่สมควรใช้นะครับ ก็คือหลังจากที่จบ area สองมานะครับ เราจะมีตัวละครห้าตัวดังนี้นะครับ แต่เนื่องจากเกมนี้นะครับก็จะบอกไว้ก่อนว่ายิ่งโดยเฉพาะสายฟรีด้วยนะครับ ทรัพยากรที่มีในการอัพตัวละครเนี่ยมันจะมีไม่พอที่จะอัพตัวละครทุกตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการอัพตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็ต้องเลือก ให้ละเอียดก่อนนะครับ ที่จะอัพตัวละครแต่ละตัว ไม่งั้นเราก็จะเล่นเราก็จะอยู่อย่างนั้นแหละครับ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะไปเลเวลที่สูงๆขึ้นได้ เพราะว่าเรา เราเฉลี่ยทรัพยากรของเราไปอัพทุกตัวอย่างเงี้ยครับ เรามันก็จะไม่สามารถผ่านด่านที่ยากขึ้นได้ โอเคครับมาถึงจุดนี้ผมก็แนะนำนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้เปิดกาชาก่อนสักหนึ่งครั้งครับ เป็นตู้ pick up ก็เลยก็ได้ครับ เพื่อที่จะมีตัวเลือกมากขึ้นในการจัดทีมนะครับ ไม่ว่าคุณจะได้อะไรมาก็ตามผมจะแนะนำตัวหลักๆเอาไว้นะครับ โดยสายแท้งนะครับ สายแท้งก่อนเลยนะครับ สายแท้งผมก็จะ หนึ่งดาวผมก็จะแนะนำเปโกะเลยครับ เรามีอยู่แล้ว สองก็คือ ดีมะครับ ตัวนี้ถ้าถ้าคุณกดกาชาได้มาก็สามารถเอามาปั้นเป็น เป็นตัวแทงได้นะครับ สองตัวนี้นี่ก็คือถ้าเราอัพดาวไปได้มากพอน้องก็แทงได้ทั้งสองตัวนะครับ ส่วนสองดาวนี่ผมก็แนะนำมิยาโกะนะครับ มิยาโกะนี่จะมี skill ที่เป็นอมตะชั่วคราวครับ อยู่แทงได้สบายครับ ถ้าถ้ากดกาชาได้มาก็ อัพน้องได้เลย อีกตัวหนึ่งที่เป็นสองดาวที่เป็นสายแทงก็มีคูกะครับ คูกะจะเป็นแทงเวทนะครับ ถ้าเจอด่านไหนที่มีศัตรูมีเวทเยอะแล้วเราอัพคูกะไว้ก็เอาคูกะไปแทงได้ครับ และสามดาวครับ ถ้าคุณโชคดี ถ้าคุณโชคดีสามดาวครับ ก็ใช้ได้ใช้ได้สามตัวเลยนะครับ ที่สามารถแทงได้ก็มี โนโซมิครับ จุนครับ และก็ลูกะครับ อัพเป็นแทงได้เลยนะครับ สามคนนี้ ต่อไปเป็นสาย damage นะครับ สาย damage ที่ผมแนะนำเลยก็คือมี ถ้าคุณโชคดีได้มาก็ฮาซึเนะครับ ส่วนหนึ่งดาวนี่ผมแนะนำ ฮิโอริครับ อันนี้เป็นสาย damage นะครับ และสองดาวที่ที่ต้องมีเลยนะครับ ที่ต้องทำเลยก็คือ คาโอริครับ คาโอริจะมีประโยชน์มากใน clan battle นะครับ แล้วก็ทำ damage ได้เยอะมากๆ แต่น้องจะมีตำแหน่งยืนที่อยู่ค่อนข้างเกือบหน้าสุดนะครับ มีตัวที่อยู่หน้าน้องไม่กี่ตัวก็ต้องจัดทีมให้ดีครับ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ เอริโกะครับ แล้วก็ สามดาวที่ damage ลุยด่านง่ายๆนะครับ ก็มีริโนะครับ มาโกโตะอันนี้ recommend นะครับ ต้องมีนะครับ เป็นตัวที่สามารถลดเกราะศัตรูได้นะครับ ก็หมดตัวแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ สาย damage เอาลืม damage เวทนะครับ damage เวทก็จะมีเคียวกะอีกหนึ่งตัวนะครับ น้องเคียวกะนะครับนี่ ก็สามารถอัพ damage เวทได้นะครับ ต่อไปเป็น support ที่แนะนำนะครับ support ที่แนะนำตัวแรกก็จะเป็น โคโกโรครับ โคโกโรคือเป็น support แบบ buff นะครับ สามารถเด้ง damage ในทีมได้ สมมติถ้าในทีมทุกคนเนี่ยเป็นเป็นตัวทำ damage หมดนะครับ ใส่น้องโคโกโรเข้าไปเนี่ย damage จะแรงขึ้นมากนะครับ แล้วก็ยุยครับ หนึ่งดาวครับ ยูคาริครับ อันนี้ต้องมีนะครับสำคัญมากเลย เพราะว่าตำแหน่งยืนของยูคาริเนี่ยจะอยู่ตรงกลางพอดี และยูคาริเป็น sup ที่แทงได้ด้วยนะครับ ก็คือจำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่า เพราะว่าสามารถแทงตรงกลางได้นะครับ มันจะมีบางด่านที่มอนเนี่ยโจมตีมาที่ตรงกลางปาร์ตี้นะครับ ถ้าตรงกลางเราไม่มีคนที่สามารถรับ damage ได้เลย มียูคาริไว้ก็สามารถรับ damage ได้นะครับ ในที่นี้ก็ต้องอัพดาวด้วยนะครับ สาย support สองดาว ก็มีนี่ครับ มิซาโตะครับ จิกะครับ จิกะธรรมดานะ และที่ recommend เลยก็คือมาโฮครับ มาโฮเป็น เป็นสาย support ที่ heal แรงมากๆครับ ยืนอยู่หลังสุด แล้วก็สามารถแทงหลังสุดได้ด้วย คือหมายความว่า ถ้ามี damage ของศัตรูเนี่ยมาลงที่หลังสุดเยอะๆเนี่ยให้มาโฮอยู่เนี่ยสบายใจครับ เพราะว่า มาโฮจะสามารถรับ damage ได้นะครับ ในระดับหนึ่ง สำหรับตรงนี้ในเบื้องต้นก็ คิดว่าแนะนำในส่วนของพื้นฐานในการเล่นหมดแล้วนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้นะครับ เดี๋ยวก็ จะมาตอบให้ในภายหลังนะครับ ว่าเออต้องทำยังไงยังไงนะครับ หรือหรือถ้าไม่เคลียร์ก็อาจจะทำเป็นคลิปมาอธิบายก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และการกดไลค์และการกด Subscribe และการกดแชร์ก็จะดีต่อใจมากนะครับ